ไปมาไปมาไป
เดียวหน่อยเว้ย
ชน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 เป็นแค่เลนนี้ไปเลนไหน
เลนแค่เลนนี้
เลนแค่เลนออก
เลนออกเลนออก
กลับมาลองเมือง
กลับมาชนแล้วกลับมา
เลนออกนอกเมือง
กลับมาไว้กลับมาไว้จะไปอีกแล้ว
โลโลพังโลโลพังโลโลพังลงลงลงเส้นลงเส้นลง
ลงลงลง
มาเลนเดียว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 
ลงลงลง
มาเลนเดียวเฮ้ยมาเลนเดียว
ดัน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 มาดันมา
ไปดีดันไปดีดันไปดี
ไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังระวัง
อย่าไปเล่นเนินอย่าไปเล่นเนิน
ลงมาลงมาขายยาลงมา
ลงไม่ได้หรอกไอ้กระจอก
ไม่ได้หรอก
ด้านขวาได้นะ
ลงเนินมาอย่าขึ้นไปลงมา
เขาอะ
ตาย
ไปดึงเพื่อนไปหน่อยดึงเพื่อนไปชุบดึงเพื่อนไปชุบไอ้แปดเราบังอยู่เห็นป่ะเห็นป่ะ
เพื่อนเอาโฟ
มันเอาเพื่อนเรามาทิ้งแล้วนะข้างหลัง
เล่นหมดถนน
เฮ้ยมันมีฟูเดียนะพี่ดำมาดูพี่อยู่นะพี่ดำฟูเดียฝั่งซ้ายพี่ชายฟูเดียฝั่งซ้ายฟูเดียฝั่งซ้ายดูพี่อยู่
โง่ชิบหายควายตัวนี้มึงเล่นมึงเล่นที่อะไรเป็นบ้างกูได้ไม้กูได้ไม้เฮ้ยหลัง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 บ้านมันหลังบ้านมันหลังบ้านมันศพศพเพื่อนหลังบ้านมันศพเพื่อน
พี่ตามไปอยู่ละละเล่นละ
หลังบ้านมันศพเพื่อนกูได้ตัวไม้มากูได้ตัวไม้มา
ชุบไม่ได้นะตัวไม้ไปที่อื่นเลยมันมีรถสองคันนะมีรถสองคันนะป่วนกูข้างบนอยู่เฮ้ยตรงตรงเขาฟูเรียมารอแล้วนะ
พี่หลังบ้านมันมาลี
เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไม่ต้องกลับ
เฮ้ยมึงกลับไปกลางไฟหน่อยกลับไปกลางไฟหน่อย
กลับไปกลางไฟด่วนกลับไปกลางไฟ
ฟูเรียข่าวมันมา
พูดต่อหน่อยพูดต่อหน่อยพูดกัน
ฟูเรียข่าวมันมา
ระวังลังดึงดิดึงดิดึงดิดึง
มาชุบหน่อยละละมาชุบหน่อยละละละไอ้ละหลังหลัง
ผมกำลังไป
กลับมากลางไฟกลับมากลางไฟเอาศพมันมาฝั่งขวาเอาศพมันมาฝั่งขวา
มึงเห็นกูไหมวะไอ้สัตว์
เด้งศพเด้ง
ดึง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 
เอาเพื่อนดิมึงไปเอาเพื่อนบ้านมันดิมึงไปเอาเพื่อนบ้านมัน
พี่แต่มันรู้นะพี่ตรงที่เรากลับอ่ะ
ข้างบนมารู้นะมึงกลับมึงกลับนี่หน่อยดูกันหน่อย
โอ้โหควยไม้จมอีกแล้วไอ้เหี้ย
สวยสวยป้าเตีย
ควยเพื่อนไปไหนวะไอ้เหี้ยสวยสวยไหมสวยจูดึงดึงกูดึงกูดึงกูสวย
ไอเหนือตายเหนือตาย
ไอ้ลูคัสปิดเดี๋ยวชุบเป็นมะนายสัตว์
โยนโยนเล่นไปเล่นไปเล่นไป
โอ้โหไอ้เหี้ยลูคัสโดนปิดไอ้เหี้ย
หลังบ้านบ้านเรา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 
ต่อบ้าน
โล่งๆอย่างเงี้ยจ้อ
โอ๊ตเล่นไปโอ๊ต
โอ๊ตเล่นดิโอ๊ตมึงฟังดิโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
โอ๊ตโอ๊ตไอ้เหี้ยโอ๊ตตีกูตายไอ้เหี้ยห่วยเอ้ย
โอ๊ตไหนเอ้ย
เรื่อยๆนะมันมาเรื่อยๆนะ
เหี้ยแม่ไอ้เหี้ยโอ๊ตพ่อมึงตายไอ้สัตว์
มาเรื่อยๆนะบนเขาอ่ะ
เก็บไปแถวนั้นนะเก็บไปแถวนั้นคือแล้วคือแล้วคือแล้ว
กูสาดเอาไม้มันก่อนโอ้ยเหี้ยแต่ละตัว ไม่มีใครดันมาหลังบ้านมาเลยชุบเพื่อนก็ชุบฟรีไอ้สัตว์
ไม่ไม่มีมีมีพี่มีมีมีเชื่อผมมีมี
เล่นกันภาพเดิมเลยครับแยกเหมือนเดิมเลย
เพื่อนเลยพวกมึงมาพวกมึงมีแต่พวกตีเพื่อนในควายกระจอกไอ้เหี้ยจะอีโก้ไหมวะเหี้ย
เห็นไอ้เหนือกันกูกันกูโดนกูไปสามคนน่ะ
สวยน้องสวยน้องเล่นกันไปน้องสวยสวย
แหนแหนเนาะนี่ไม่ใช่เซตหลักกันเลยนะ
สวยสวยเล่นกันดีจัดเลยน้อง
มันตัวน้อยปะนี่ไอ้เหี้ย
ไหนตัวนั้นตัวนั้นเล่นไปยังมันน้องชายตัวนั้นตัวนั้น
ไม่ไม่ไม่
จากเลย
ไม่ไม่ไม่
ไอ้ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยแต่จริงๆนะไอ้โอ๊
ตมึงตีเสมอให้มึงดีใจเล่นไว้
เล่นพอได้อ่ะ
ไอ้โอ๊ตมึงไม่ฟังเพื่อนนะมึงอย่าเพิ่งตีไอ้ทองมันตายเข้าใจไหมน่า
รู้จักพวกกูทุกตัวมึงชื่อเหี้ยอะไรกันบ้างเนี่ยไอ้สัตว์
กูตบหัวแก๊ปหลุดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้ลำไอ้ลำไอ้ลำให้กำลังใจไว้ไอ้ลำไอ้ลำไม่เป็นไรน้องไม่
ดูดิเหี้ยรู้จักพวกกูทั้งแก๊งอ่ะไอ้สัตว์
มึงไหวกันด้วยไอ้เหี้ย
สวยสวย
มึงน้องหนีปะนี่
มาดิสัตว์เดี๋ยวกูไม่ต้องเบล
ไงไอ้เหี้ยหัวเมนหมามันนี่ดิ
มึงเป็นลุมอะไรกันตั้งเยอะมึงเอาต้องออกดิ
โดนปิดกันง่ายแยกกันเล่น
พี่เบนบอกก่อนพี่พี่เบนบอกก่อนไม่มึงไอ้
แพ้
โลปกติพี่กูไม่บัฟนะแต่เมื่อกี้เสียงพี่กูออกมานะ
ฟังกูนะไอ้เอี้ยหัวแดงมึงฟังกูนะมึงรู้ไหมทำไมเขาให้มึงหาศพเพราะมึงตัวถ่วงในไฟไงเพราะมึงตัวถ่วงในไฟไงเขาเลยไม่เอามึงไว้
กันกันเพื่อนเลยค่ะเลยค่ะ
มึงรู้ป่ะ รู้ป่ะพวกมึงเป็นกากแกเขาถึงเอามึงออกไปอ่ะไปหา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 
งงงงงง
ไอ้เหี้ยพวกมึงกากไงไอ้เหี้ยลูกสลิงนะควายแกมึงมึงยังหมิ่นพวกกันเองไอ้เหี้ย
สี่สี่ครับสี่สองสี่สองสี่สองมันเหลือมันอีกสอง
พวก XD พวกเสี่ยวไอ้เหี้ยเดิมๆมันเชี่ยกากที่
เอ้ยเอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้แหลมนะเนี่ยอันนี้ส่งมาคนเดียวแหลมนะเนี่ย
กูติดกาวกันตั้งนานเลยนี่กูมายี่สิบนี่มึงเอากูไม่ลงเลยเหรอวะไอ้เหี้ย